เดี๋ยวเราจะไปลุยในต่อไอ้กันต่อนะครับ ในส่วนของตัว เป็น Korai Valley นะครับ ในส่วนของตัว Korai Valley เนี่ย มีคนให้ช่วยอยู่ประมาณ แปด คนครับ ซึ่ง ปัญหาในส่วนของตัวหุบเขาโคไลเนี่ยนะ โคไลแปลว่า เอ้ยไม่ใช่ Valley นะ แปลว่าหุบเขาครับ ก็เป็นแม่น้ำนะมันตัดหุบเขานั่นเอง แล้วก็มีกระแสน้ำเชี่ยวกรากนะ ในเวลากลางคืน ความดุร้ายของมันนะ คือการลงโทษมนุษย์ที่ยังคงทำลายภูเขานะ ต่อไปนะ หรือว่ามันเป็นเพียงแค่ซากนะของความแค้นที่หลงเหลือจากชีวิตที่ ได้สูญเสียไปนะนี่เราต้องทำการช่วยชาวบ้านทั้งแปดคนนะครับ แล้วก็ฝ่ากระแสน้ำอันเชี่ยวกราก กราด ประมาณนั้นครับ ภารกิจข้ามแม่น้ำอีกแล้ว ในส่วนตัวนี้เหมือนเดิมครับ เราต้องทำการ เตรียมนะครับ คนในหมู่บ้านให้พร้อมที่จะแล่นเรือ ตอนช่วงพระอาทิตย์ตกนะครับ แล้วก็มีอันตรายแน่ๆอยู่ข้างหน้า ตอนที่เราแล่นเรือนะ ไป ตอนนี้รวบรวมลูกแก้วก่อน โอชิโร่ก็นั่งอยู่บน รถสำล้อครับ สบายใจเฉิบไปก่อนนะ เดี๋ยวเราไปทำหน้าที่ให้ โอเค คนเราก็โยนโยนไว้ก่อนนะครับ ตรงนั้นแหละ มา มา ส่งคนลงไปข้างล่าง พยายามวิ่งเช็คนะครับ ให้ครบพื้นที่ เดี๋ยว เช็คทุกมุม เช็คทุกมุม จะได้ไม่พลาดครับ เพราะถ้าพลาดนี่ก็คือ นะหายนะใหญ่ของแอดเลย อาจจะ มีการใช้โรลพิเศษในส่วนของตัว ขโมยแป๊บหนึ่ง แต่ไม่มั่นใจว่าขโมยนี้ ช่วยแงะได้ไหม ถ้าได้ก็ดี ไปสิครับ อ่ะ มันทำให้ หรือว่ามันจะไม่ทำ อ่าโอเค ได้เสบียงมา อย่างน้อยเราก็มั่นใจครับว่า เราสามารถที่จะ เติมพลังรีฟิลให้ลูกน้องได้นะ ไป คนในหมู่บ้าน รวมๆไว้หน่อยเอาไว้ใกล้ๆกันครับ ได้สามละ สี่ สี่คนแล้ว มีธนูมันสะดวกนะ สะดวกแบบใด สะดวกแบบนี้ครับ ห้าคน ห้าแล้วน่าจะเหลืออีกสาม ห้าแล้วห้าแล้ว มา หกอยู่นี่ครับ หกแล้ว ถัดไป ต้องลงไปทางเรือใช่ไหม หกแล้ว จะไปหาดูเจ็ดกับแปดอยู่ไหน เจ็ดอยู่นี่ครับ อันนี้ไม่ได้อันนี้รู้สึกว่าต้องใช้ เป็นจนอัปเกรด อยู่ตรงไหนวะ คนที่แปดคนที่แปด โอ้ต้องหาให้เจอนะ มันแปดคนใช่ไหม สอง สี่ หก เอาใหม่สิหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไอ้ คนที่เจ็ดที่แปดอยู่ไหนว่า ต้องรีบหาครับ คนไม่พร้อมคนไม่ครบในงานเข้าอะนะ นี่อยู่ไหนวะ ไม่ใช่ เฮ้ย เริ่มมืดแล้ว กี่คนวะ โอ้โอ้ โอ้โอ้ ทำไมแอดหาไม่เจออีกคนหนึ่ง อยู่ไหนวะ ไอ้ สวยละ แอดสวยละ หาไม่เจอครับอีกหนึ่งคน ต้องวิ่งข้ามหรือเปล่า วิ่งข้ามไปหมดแล้วด้วย เอ้า my god มา เอามารวมกันตรงนี้ก่อน ไม่แอดไม่เจอ ไม่ไม่ทันครับ ช่วยได้เจ็ดคนเอง แอดช่วยแล้ว ต้องสู้ทั้งๆที่มีเจ็ดคน แล้วคนที่แปดนั้นอยู่ที่ไหน <laughs> หายนะของแอดแล้วครับ ดันหาไม่เจอ โอ้ มา ตอนนี้ สายฟ้าครับ สามารถที่จะนะ ทำลายในส่วนของตัว ปืนใหญ่หรือเราได้ทำลายเราได้นะครับ โอเค ตัวนี้ มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องระวังด้วย มันมีเส้นสายฟ้าอยู่นะ แอดคาใจว่าทำไมทำไมอีกคนนึงอยู่ไหนหาไม่เห็นวะ เพราะว่าสภาพอากาศมันเลวร้าย มันกระทบกระเทือนนะ ไม่ว่าจะเป็นมิตรหรือศัตรูนั่นแหละนะ เนี่ยนะโอ้โห ใช่เลย แม่คุณ มีอยู่เจ็ดคน ปืนใหญ่สัก หนึ่ง สอง สาม มา แอดส่ง ปืนใหญ่เข้าพื้นที่ก่อน พื้นที่ พื้นที่มันโอเคไหมเนี่ย อ่า แอดหา cursor ไม่เจออ๋อเจอละ ไว้ตรงนี้ครับ หรือไว้ตรงไหนดี ตรงนี้ก็ได้ อ่า แล้วก็ เดี๋ยวเราอาจจะ โอ้โห เดี๋ยว คนของเรา โดนครับ ฮิวก่อน ตาย จัดมาเป็นมือปืนครับ จัดมาเป็นมือปืน อาจจะต้องวางแผนให้มันรัดกลุ่มนิดหนึ่ง มือปืนอยู่นี่ มือปืนอีก มือปืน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  อีกคนหนึ่งไว้ไหนครับ ให้มันครอบคลุมพื้นที่ อ่าประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ ช่วงนี้ใช้แต่มือปืนครับช่วงนี้แอด เหลือใครก็ว่า ปืนใหญ่คนนี้ อาจจะประทับโซนหลังไว้ไหม ไม่มั่นใจมันต้องไปข้างหน้าใช่ป่าวะ เออคิดเยอะไปก็เท่านั้น ต้องลองลุยด้วยตัวเองก่อนแล้วกัน เหลือคนหนึ่งครับ แน่นอนก็ต้องเป็นมือปืนแหละช่วยกัน โอ้โหเราเห็นอะไรบ้าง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 ครับมาแล้วมาอย่างไวเลย โอ้โห ตรงไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน โอ้โหโอ้ยดีที่มีปืนใหญ่ช่วย ต้องวิ่งเล็งดีๆครับ โอ้สายฟ้า นี่คือ ซูรุเบะโอโตชิครับ เป็นสายพันธุ์อะไรอาร์ตไม่มั่นใจ ฝั่งนู้นมาเยอะ ฝั่งนู้นอันตราย แอดแอดวิ่งวุ่นละแอดวิ่งวุ่นละ วุ่นละ แอดวุ่นแล้ว มันมาแล้วครับมันมาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้ว ไอ้ตัวที่มันจะ ฝั่งนู้นเห็นแอดเห็นแล้ว แอดเห็นแล้ว อย่าคิดมาเด็ดขาด เฮ้ยมันมาแล้วครับ เฮ้ยเดี๋ยว ปืนใหญ่ไม่พร้อมปืนใหญ่ไม่พร้อม ปืนใหญ่ไม่พร้อม ปืนใหญ่ไม่พร้อม มันกำลังคูลดาวอยู่ โอ้โห เอาโดนแอดโดนเพิ่มพลัง ใครบาดเจ็บลูก แอดต้องเข้าไปฮิว โอ้โห เช็คครับ มาละฝั่งนู้นมาแล้ว มาแล้ว โอ้โห อันนี้ก็ได้อยู่ ยิง อย่าคิดมาเด็ดขาด แอดฮิวให้คนนี้ก่อน ปืนใหญ่ ปืนใหญ่กำลังลำบากครับ มายังไงในตัวดี มายังไงไหนตัวดี เอ้ย มาไงล่ะเนี่ย เฮ้ย อย่า มายังไง ฝั่งนู้นล่ะ ฝั่งนู้นล่ะ แอดอาจจะ เอา มันกำลังล่องมาครับ เข้าจุดละ โดนไหม โดน โดน โอ้ย อย่ามา โอ้วิ่งวุ่นมากเลย คนของแอดโดนสายฟ้าครับแอดฮิวก่อน ตรงนี้แอดไม่มีเจ้าหน้าที่ด้วย พายุฝนฟ้าคะนอง มันมาแล้วครับ มันมาแล้ว อุ้ยโดน ยิงเพิ่มพลัง อย่าเลย ใกล้เช้ายัง มันมาแล้ว เอาผิดท่า แย่แล้วผิดผิดครับผิด เร็ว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 ตรงนู้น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  เร็ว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  ไม่พร้อมใช้ด้วย เอา เดียว อ่ะ ไอตัวนี้ต้องเล่น แรงหน่อยหรือเปล่า ค้าง เปลวไฟค้าง เอาโดนอีกแล้วแอด หิวให้ครับ ยิง มาแล้ว เช้าแล้วเรียบร้อยโอ้โห มาทางสิบสองนาฬิกาไม่ย่อท้อจริงๆ พายุฝนฟ้านี้เหลือเกิน ข้ามฝั่งเรียบร้อยครับ ปลอดภัยแล้ว เราจะมาทำการชะล้างกันที่นี่ครับ มา นี่ก็อาการหนักเหมือนกันครับ นะ แม่นางเมกาแดน แขนใช้อยู่ได้ข้างเดียว เป็นอัมพฤกษ์ครึ่งหนึ่งครับ ครึ่งซีก แต่ก็ต้องทำงาน ได้มวลสารมานะครับ The Stormy Battle of the Lake มูซิบิห้า โอ้ โอเค เคลียร์ภารกิจในตัวนี้ได้สอง แต่ยิงปีศาจห้าสิบตัวด้วยปืนใหญ่นี้ยังไม่ได้ครับ นะ ได้ส้นใครมาเนี่ย <laughs> มันเป็นรูปหน้าด้วยนะ เป็นส้น มันคือ Skanda Agility ครับ Agility คือความว่องไวอยู่แล้วอะเนาะ ก็มันช่วยช่วยให้เราเคลื่อนที่ได้เร็วนะ เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ของ Soh เล็กน้อย เล็กน้อย เล็กน้อยก็เป็นประโยชน์นะ มูซิบิอีกสิบ โอเค